คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนครับไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องดูงบการเงินให้แตกฉาน หรือว่าไม่ได้มีความจำเป็นต้องดูกราฟตีกราฟได้อย่างเชี่ยวชาญครับแต่คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละครับสามารถที่จะลงทุนและประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ผมมีโอกาสที่จะได้ดูเพจ Facebook เพจหนึ่งครับที่ชื่อว่าเพจ Wealth Lab ครับเป็นเพจที่เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนครับซึ่งในเพจนั้นครับมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจครับหลายเรื่องเลยมีเรื่องหนึ่งครับที่ผมรู้สึกเตะตาขึ้นมา ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภารโรงกับคนสร้างจรวดครับต้องบอกว่าฟังแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันมีความ contrast กันมันมีความที่มันอาจจะมีความแตกต่างกันคนสร้างจรวดเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่มีความอัจฉริยะคนฉลาดทำอะไรก็ดูประสบความสำเร็จหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนที่มีพื้นฐานดีสามารถนำพาไปสู่ดวงจันทร์ได้แต่ถ้าเกิดว่ากลับกันครับภารโรงเนี่ยฟังแล้วเนี่ยดูเป็นคนที่มีรายได้ไม่ได้สูงนักใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเป็นอาชีพที่คนอาจจะไม่ได้มองหากันมากมายแต่ต้องบอกครับว่าทั้งสองอาชีพนี้ครับอาจจะมีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนที่ใกล้เคียงกันก็เป็นไปได้ผมมีตัวอย่างหนึ่งครับมีภารโรงชื่อว่าโรนัลเจมส์ลีดครับซึ่งเป็นภารโรงจากเวลมอนต์สร้างความประหลาดใจครับเมื่อเขาเนี่ยเสียชีวิตไปในปี 2014 ครับด้วยวัย 92 ปีพร้อมด้วยมูลค่าทรัพย์สิน8 ล้านกว่าครับหรือว่า270 ล้านบาทเลยเขาสะสมความมั่งคั่งแบบนี้ได้ยังไงทั้งๆที่เขาเป็นเพียงภารโรงครับวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องนี้กันครับในระหว่างการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท Berkshire Hathaway ครับมีผู้ฟังคนหนึ่งเนี่ยได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับอีลอน มัสก์ครับซึ่งเป็น CEO ที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของ Tesla แล้วก็ SpaceX นั่นเองชาลีมังเกอร์แล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับแห่ง Berkshire Hathaway เนี่ยได้ตอบคำถามเกี่ยวกับอีลอน มัสก์ครับซึ่งชาลีมังเกอร์เนี่ยเริ่มต้นด้วยการชื่นชมความสำเร็จอันน่าทึ่งของอีลอน มัสก์และยกย่องความสามารถของเขาในการคิดการใหญ่และดำเนินการที่ทะเยอทะยานครับซึ่งชาลีเนี่ยยอมรับบทบาทของอีลอน มัสก์ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการแสวงหาโซลูชันที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆอย่างไม่หยุดยั้งครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยแสดงความชื่นชมต่อจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการของอีลอน มัสก์และความสามารถพิเศษของเขาในการทำลายอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมบัฟเฟตต์เนี่ยยังเน้นย้ำว่าความสำคัญของบุคคลเช่นนี้ครับก็คืออีลอน มัสก์นั่นเองครับช่วยผลักดันแล้วก็มีการสร้างขอบเขตและท้าทายสภาพที่เป็นอยู่มังเกอร์เนี่ยก็ยังพูดถึงอีลอน มัสก์อีกครับว่าเขาก็คืออีลอน มัสก์ครับคงไม่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีความพยายามอย่างเต็มที่และเขาเนี่ยก็คืออีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายได้อย่างแบบสุดขั้วเลยครับซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ตรงข้ามเลยก็คือชอบทำงานอะไรแล้วก็ชอบลงทุนที่แบบเรียบง่ายครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางครับว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดกาลครับเขาสร้างความมั่งคั่งผ่านบริษัทการลงทุน Berkshire Hathaway ซึ่งเขาบริหารงานมาตั้งแต่ปี 2508 ปรัชญาการลงทุนของบัฟเฟตต์คือมุ่งเน้นไปที่การซื้อบริษัทที่มีมูลค่าต่ำซึ่งมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งและถือไว้ในระยะยาวครับความสำเร็จของบัฟเฟตต์แสดงให้เห็นว่าการลงทุนไม่ใช่แค่เรื่องของโชคหรือว่าจังหวะของตลาดเท่านั้นมันเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนที่ดีและยึดมั่นเมื่อเวลาผ่านไปแนวทางของบัฟเฟตต์ในการลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพสูงและถือครองไว้ในระยะยาวทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนที่น่าเหลือเชื่อตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับกลับมาที่เรื่องราวของลีดครับซึ่งเป็นภารโรงที่ผมพูดก่อนหน้านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสำคัญของการลงทุนในระยะยาวครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้จบการศึกษาที่สูงครับไม่ได้ทำงานในออฟฟิศดีๆและก็ไม่ได้มีรายได้ที่สูงแต่เขาเนี่ยก็สามารถสะสมความมั่งคั่งจำนวนมากเมื่อเวลาผ่านไปด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้นสิ่งที่สำคัญครับคือเขามีวินัยและอดทนยึดมั่นในกลยุทธ์การลงทุนของเขาตลอดช่วงขาขึ้นและขาลงครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนครับจะประสบความสำเร็จในระดับเดียวกับอีลอน มัสก์หรือว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์แต่เรื่องของโรนัลด์ ลีดครับทำหน้าที่เป็นแรงบันดาลใจและเตือนใจว่าการลงทุนนั้นครับสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความมั่งคั่งและบรรลุอิสรภาพทางการเงินได้ครับด้วยความคิดกลยุทธ์และความอดทนที่ถูกต้องทุกคนสามารถเริ่มลงทุนและก้าวไปสู่เป้าหมายทางการเงินของตนเองได้ครับโดยไม่จำเป็นที่ต้องฉลาดหรือว่ามีอัจฉริยะหรือว่ามีความคิดที่แบบสุดขั้วดังประโยคที่ว่าครับก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านจรวดการลงทุนไม่ใช่เกมของคนที่ IQ 160 เอาชนะคนที่ IQ 130 ครับคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนคือภาวะจิตใจไม่ใช่สติปัญญาครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้รายการ Beyond Wealth ขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ